ครับก็สวัสดีครับผม ช่างจริงนะครับจากร้าน เอ ดี แบตเตอรี่ทุ่งสงนะครับวันนี้ก็มามืดค่ำกันเลยนะครับร้านผมปิดหกโมงเย็นนะครับแต่ว่าวันนี้ เนื่องจากสภาพอากาศฝนตกนะครับและก็ช่วงนี้นะครับก็มืดค่ำเร็วนะครับวันนี้ก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับ เครื่องฟื้นฟูแบตเตอรี่กับน้ำยาฟื้นฟูแบตเตอรี่นะครับ มันแตกต่างกันอย่างไรนะครับอันไหนดีกว่ากันนะครับวันนี้ก็มาฟังกันเลยนะครับผม ครับวันนี้ก็มาเป็นการอธิบายนะครับน้ำ อ่าเป็นเครื่องฟื้นฟูแบตเตอรี่นะครับกับน้ำยาฟื้นฟูแบตเตอรี่นะครับมันใช้งานแตกต่างกันอย่างไรนะครับอันไหนดีกว่านะครับก็ มาฟังกันเลยนะครับก่อนอื่นก็ การฟื้นฟูแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ที่เราจะฟื้นฟูนะครับต้อง อ่าแบตเตอรี่ใหม่ใหม่ๆเราก็ไม่เอามาฟื้นฟูอยู่แล้วนะครับต้องเป็นแบตเตอรี่ที่ผ่านการใช้งานมา สักพักแล้วนะครับอ่าก็เราก็ต้องเลือกแบตเตอรี่ที่มีแผ่นธาตุดีนะครับไม่บวมนะการใช้งานก็ไม่นานเท่าไหร่นะครับแต่ว่า อ่าการใช้ไฟนะครับไฟของแบตเตอรี่มันต่ำนะครับ ซึ่ง เมื่อแบตเตอรี่เราใช้งานไปสักระยะนะครับ จะเห็นว่าน้ำกรดภายในตัวแบตเตอรี่นะครับมันจะแห้งนะครับ ซึ่งพอแห้งนะครับจะทำให้น้ำกรดภายในมันเข้มข้นนะครับพอเข้มข้นนะครับทำให้ผลึกซัลเฟตนะครับมันไปเกาะที่แผ่นธาตุนะครับ ถ้าเราเอา น้ำยาฟื้นฟูนะครับเติมลงไปนะครับมันจะทำให้ น้ำกรดนะครับน้ำกรดภายในเจือจางลงนะครับแล้วก็มันจะ ละลายซัลเฟตส่วนหนึ่ง ออกมานะครับทำให้ ค่า ซี พี เอ สูงขึ้นนะครับแต่ว่าสูงขึ้นไม่เยอะนะครับ มันต้องผ่านการชาร์จนะครับคือต้องใส่น้ำยาฟื้นฟูก็จริงแต่ว่าต้องมีการชาร์จ ซึ่งน้ำยาฟื้นฟูนะก็ ใช้หลักการเดียวกับเป็นน้ำกลั่นธรรมดานะครับน้ำกลั่นธรรมดาหรือว่าน้ำธรรมดานะครับก็เหมือนกับน้ำยาฟื้นฟูเลยนะครับแค่เราถ้าแบตเตอรี่เราน้ำแห้งนะครับเราก็เพียงแค่ใส่น้ำยา อ่าไม่ขอโทษนะครับเราก็เพียงใส่น้ำกลั่นธรรมดาลงไปนะครับมันก็ไปละลายไปเจือจางน้ำกรดให้อ่อนนะครับมันก็ไปละลายซัลเฟต ออกมาเหมือนกันนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องผ่านเครื่องชาร์จเหมือนกันนะครับทุกกรณีนะครับ ไม่ใช่เราใส่น้ำกลั่นหรือว่าน้ำยาฟื้นฟูไปแล้วนะครับมันจะดีขึ้นมาทันทีเลยนะครับเราต้อง ผ่านการชาร์จไฟดังนั้น แต่ น้ำยาฟื้นฟูนะครับมันจะมีข้อจำกัดอยู่ว่านะครับ ถ้าเป็นแบตเตอรี่ เก่ามากนะครับทิ้งไม่ได้ใช้ไฟเลยนะครับ หมดไฟนะครับหมดเกลี้ยงนะครับก็เรียกว่าเป็นแบตเตอรี่ตันหรือว่า แบตเตอรี่ตายนะครับก็ชาร์จไฟไม่เข้านะครับเราเติมน้ำยาฟื้นฟูไปแล้วเติมน้ำกลั่นไปแล้วนะครับเครื่องชาร์จธรรมดาก็ชาร์จไม่เข้านะครับอันนี้ก็ บอกไว้เลยนะครับต้องใช้เครื่องฟื้นฟูเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นแบตเตอรี่ที่เรามาเอามาฟื้นฟูนะครับของเป็นลูกค้านะครับ อันนี้ก็เป็นจุดสังเกตนะครับว่าน้ำยาฟื้นฟูต้องผ่านการชาร์จ แต่ว่าถ้าแบตเตอรี่ลูกไหนที่ เป็นแบตเตอรี่นกแบตเตอรี่ตันนะครับ น้ำยาฟื้นฟูก็ช่วยอะไรไม่ได้นะครับ เพราะว่าเครื่องชาร์จธรรมดามันจะชาร์จไม่เข้าต้อง ใช้เครื่องฟื้นฟูเท่านั้นอันนี้ก็เป็นข้อแตกต่างนะครับระหว่างเครื่องชาร์จกับ เครื่องฟื้นฟูนะครับ ลูกนี้ก็ ฟื้นฟูเสร็จแล้วนะครับก็เดี๋ยวมาผมลองมาวัดค่าให้ดูนะครับ เป็นแบตเตอรี่ที่ลูกค้า เป็นน้าของผมเองนะครับที่ว่า ซื้อแบตเตอรี่ที่ร้านผมนะครับแต่ว่าอายุการใช้งานผ่านไปหนึ่งปีนะครับ ผ่านไปหนึ่งปีแล้วแต่ว่าแกค่อนข้างใช้ไฟน้อยนะครับไม่ค่อยได้ขับเลยนะครับรถนะครับตั้งทิ้งไว้จนแรงดันเหลือแค่หกโวลต์นะครับก็ ชาร์จไม่เข้านะครับชาร์จไม่เข้าเครื่องชาร์จธรรมดาก็ชาร์จไม่เข้านะก็ผมก็เข้าฟื้นฟื้นเข้าเครื่องฟื้นฟูไป สักระยะแล้วนะครับก็ฟื้นฟูเสร็จแล้วก็เอามาชาร์จธรรมดานะครับอันนี้ก็ มาดูค่ากันเลยนะครับจากที่ว่าวัดค่าอะไรไม่ได้เลยนะครับ นี่ก็เสร็จแล้วนะผมก็ปิดร้านหกโมงเย็นนะครับ ก็พอดีเลยนะก็เอาแบตไปให้ น้านะครับ แต่ว่าด้านนอกก็ ด้านนอกก็ฝนตกนะครับ อันนี้พาเอามอเตอร์ไซค์มานะครับไม่รู้ว่าจะ กลับได้ไหม มาวัดค่ากันเลยนะครับ อันนี้ใช้เครื่องฟื้นฟูกับชาร์จธรรมดานะครับ แต่สังเกตเห็นว่านะครับที่ตัว บอก ความเข้มข้นของน้ำกรดตัวนี้ยังไม่ยังไม่เข้มข้นนะครับต้องใช้เวลาในการชาร์จ นานกว่านี้นะครับ แต่ว่าค่า ซี ซี เอ นะครับก็ มาดูกันเลยนะครับว่ามันจะสตาร์ทรถได้หรือยัง จากที่วัดค่าไม่ได้เลยนะครับ นี่ครับ สี่ร้อยยี่สิบ ซี ซี เอ นะครับ ก็ต้องชาร์จปรับสภาพนะครับ ปรับน้ำกรดให้มันเข้มจนเป็นปกตินะครับ อันนี้ก็ น้ำกรดยังเจือจางอยู่นะครับ เดี๋ยวผมวัด ให้ดูนะครับ เอาให้เป็นตัววัดน้ำกรดไอโรมิเตอร์นะครับตัวนี้ เห็นกันไหมครับ นี่ครับ ยังอยู่ที่ ขีดแดงนะครับ ยังอยู่ที่ขีดแดงอยู่เลยนะครับ เป็นน้ำกรด อ่อนนะครับ ความถ่วงจำเพาะต่ำนะครับ เราต้องชาร์จต่อไปเรื่อยๆนะครับ จน จนขอบน้ำนะขอบขอบน้ำกรดนะครับ มาอยู่ที่ มาอยู่ที่ระหว่างสีเหลืองกับสีเขียวตรงนี้นะครับ เป็น ความเข้มข้นของกรด หนึ่งจุดสองห้าศูนย์ นะครับ อันนี้ก็เป็นค่าที่ได้นะครับ แต่ว่าค่า ซี ซี เอ นี้ได้แล้วนะครับ นี่ก็เป็นการ ฟื้นฟูนะครับ โดยใช้เครื่องฟื้นฟูนะครับ ไม่ไม่ได้ใช้ น้ำยาฟื้นฟูเลยนะครับ ก็ ลองตัดสินใจนะครับ น้ำยาฟื้นฟูนะครับ ก็ ใช้น้ำกลั่นธรรมดา ก็ผลเหมือนกันนะครับ ต้อง ผ่านการชาร์จเหมือนกัน แต่ความคิดของผมนะครับ ถ้ามี การพัฒนาวิจัย จริงๆนะครับ ผมก็คิดว่ามีโอกาสนะครับ มีโอกาสจริงๆครับ ที่น้ำยาฟื้นฟูมันจะ ช่วยได้นะครับ ช่วยให้การฟื้นฟูมันเร็วขึ้นนะครับ แต่ว่า เขายังไม่ได้มีการวิจัยจริงๆนะครับ ตอนนี้ก็เป็นแค่ กำลังใจนะครับ ให้ คิดว่ามันฟื้นฟูได้นะครับ ก็ เพื่อนๆก็ลองตัดสินใจกันเอาเองนะครับ อันนี้ผมก็มาแนะนำเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ช่างจริงก็สวัสดีครับ